เพื่อนๆคิดว่าตัวละครที่เล่นยากที่สุดในเกม ROV คือตัวอะไรกันครับ จะเป็นฟลอเรนติโนหรือว่าจะเป็นอ้อย ถ้าผมบอกว่ามีตัวละครตัวหนึ่งที่เทียบเท่าความยากเท่ากับฟลอเรนติโน4ตัวรวมกัน เพื่อนๆคิดว่าความยากของตัวละครนี้จะขนาดไหนครับ ใช่ครับ และตัวละครที่ผมกำลังจะพูดถึงอยู่นั้น มีโอกาสจะเข้า ROV ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับผม ตัวละครนั้นก็คือจิ้งนั่นเองนะครับผม จิ้งหรือว่าที่ผมเรียกว่าป่ากระจกนะครับ เป็นตัวละครที่เล่นยากมากๆที่สุดแล้วนะครับในเกม HOK นั่นเองนะครับผม ส่วนมันจะเล่นยากขนาดไหนและมันจะเก่งขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนักแข่งจีนเล่นกันเลยดีกว่า
亿万片碎裂的镜子，亿万个疯狂的太阳。停在此处。 You have slain an enemy. 停在此处。
再不杀我队友把人全杀完了，
Has been
我拿什么拿给你打野？
停在此处。Killing spree. Killing spree. Double kill.
还搞节目效果啊！这。
แล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ถ้าตัวละครที่เล่นยากที่สุดอย่างจิ้งเนี่ยเข้าไปสู่โลกของ ROV ก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ